สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการค้นคุยข่าวครับครับแล้วเราจะมาดูเรื่องภาวะเศรษฐกิจกันสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่มีข่าวคราวนะฮะจากทีมงานโฆษกรัฐบาลนะฮะได้ออกมา แถลงนะผลงานเศรษฐกิจนะครับว่าเศรษฐกิจนั้นกำลัง กำลังดีขึ้นนะครับโดยตั้งเป้าว่าปีนี้นะจะโตถึง สามเปอร์เซ็นต์ ครับคุณธนวัฒน์พลวิชัยนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจนะของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนั้นก็ออกมาพยากรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับบอกว่าไม่สามารถที่จะไปถึงเป้าได้อย่างแน่นอนเศร้าอยู่วันนี้นะฮะจะมาไขข้อข้องใจกันสักนิดหนึ่งนะครับกับ ท่านผู้รู้นะฮะคือท่านเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย หอการค้าไทยนะครับประจำคณะเศรษฐศาสตร์นะครับถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับก็คงจะต้อง คุยกับท่านนี้วันนี้ที่จะสนทนากันในหัวข้อนี้นะครับเศรษฐกิจนะฮะดีจริงหรือนะฮะหรือฟุบหรือฟื้นนะครับซึ่งตอนนี้สายอาจารย์พร้อมแล้วนะครับอาจารย์พยนต์ Surinjamlong สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับบรรศักดิ์ครับและท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ
ครับ และจากกรณีที่โฆษกรัฐบาลนะครับได้ออกมาแถลง นะบอกว่าสภาวะเศรษฐกิจของไทยในปีนี้เนี่ยนะฮะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับเนี่ยนะครับวันนี้จะอยากจะถามในมุมมองของอาจารย์ในฐานะที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์อีกท่านหนึ่งเนี่ยนะครับมองว่าเศรษฐกิจไทยนั้นจะเป็นไปอย่างที่
ครับ
คณะโฆษกของรัฐบาลนั้นแถลงหรือไม่อย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับคณะโฆษกเนี่ยโดยเฉพาะไก่อูเนี่ยเขาบอกว่าเศรษฐกิจนั้นขยายตัวตั้ง สามจุดสอง กันพันศักดิ์ครับ
ครับ
ซึ่งเขามองว่าเศรษฐกิจนั่นแหละกำลังเจริญรุ่งเรือง นะ คน
ครับ
มีความเชื่อมั่นแต่ในมุมมองของผมที่ผมเองก็สอนเศรษฐศาสตร์ผมก็ รู้เรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
ผมมองว่าการที่จะว่าเศรษฐกิจ โต สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่เขาพูดโดยทั่วไปเขาบอกว่า จี ดี พี พันศักดิ์ครับ
ครับผม
ทีนี้ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจคำว่า จี ดี พี สักเล็กน้อย
ครับ จี ดี พี คืออะไรอาจารย์
คำว่าจี ดี พี เนี่ยมันย่อมาจากว่า Gross Domestic Product ก็คือผลิตภัณฑ์มวลรวมที่เกิดขึ้นหรือว่าผลิตขึ้นภายในประเทศนะครับ
ครับ
และการผลิตในประเทศเนี่ยเขารวมทั้งคนไทยที่ลงทุนในประเทศและก็ต่างชาติที่มาลงทุนในประเทศไทย
ครับ
พอรวมหนึ่งปีแล้วบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นจะโตเท่านู้นเท่านี้เหมือนที่เขาได้กล่าวไปนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจเล็กน้อยว่า บางที จี ดี พี มันจะโต สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
มันเป็นตัวที่ชี้ว่า ประชาชนนั้นอยู่ดีกินดีจริงหรือไม่นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
แต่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 ธนาคารแห่งประเทศไทยเองเขาก็ออกมาแถลงนะอาจารย์บอกว่า สภาวะเศรษฐกิจเนี่ยนะครับการส่งออกการนำเข้าเนี่ยลบ ลบถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะอาจารย์
ครับคืออย่างนี้ครับท่านบรรศักดิ์ครับก็คือว่าก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ยอยากจะเรียนท่านผู้ชมให้เข้าใจนิดหนึ่งว่าการที่ว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีเนี่ยเราต้องล้วงกระเป๋าตัวเองนะครับ
ครับ เชิญครับ อืม
ว่าเงินในกระเป๋าของเรานั้นน่ะมีอยู่หรือว่าล้วงเข้าไปแล้วมันเจอแต่เศษสตังค์
อืม
การที่ผมได้ไปสัมผัสพี่น้องเนี่ยนะครับทั้งในกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะพี่น้องที่
ครับ
ที่เขาเรียกว่ารากหญ้าเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาก็ห้ามว่าไม่ให้เราเรียกรากหญ้าเขาให้เรียกรากอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าโดยสภาวะความเป็นจริงนั้นนะครับก็คือพี่น้องประชาชนที่มีรายได้น้อย
ครับ ครับ
เช่น เช่นพี่น้องขับมอเตอร์ไซค์ขับแท็กซี่หาบเร่ค้าขายนะตามโชห่วยหรือพี่น้องที่
อืม
หาเช้ากินค่ำเนี่ยนะครับ
ครับ
การค้าขายนั้นรู้สึกว่ามันฝืดเคืองเงินไม่ไม่คล่องมือค้าขายก็ยากนะครับ
ฮะ
และได้ไปสัมผัสพี่น้องที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ จังหวัดสระแก้วเนี่ยนะครับผมก็ไปหลายอำเภอ ผมก็ไปถามพี่น้องว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ตอนนี้เศรษฐกิจดีหรือแย่เพราะว่ารัฐบาลเขาก็พยายามจะบอกว่าเศรษฐกิจดีเหมือนว่านกแก้วนกทองให้เราต้องจำเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ผมมองเนี่ยมองในแง่ของว่าพี่น้องอ่ะเขาลำบากเพราะว่าผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยที่เขาพอจะผลิตได้ในช่วงเวลาปกติที่มีฝนฟ้าตกต้องเนี่ยนะครับ
ฮะ
คือผลิตข้าวถูกหรือเปล่า เขา พันศักดิ์ครับเขาผลิตข้าว
ครับ
นะข้าวก็ขายได้ก็ราคาตกต่ำ
อืม
นะครับ เขาผลิตมันมันสำปะหลังเนี่ยนะครับราคาในขณะนี้อยู่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนิดๆนะครับหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์
โอ้ถือถือว่าน้อยมากนะอาจารย์สำหรับมันสำปะหลัง
จากที่เขา ไหนครับ
ราคาราคานี่มันมาตรฐานอย่างนั้นหนึ่งบาทเนี่ย
ไม่ใช่ครับโดย ประมาณเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบหกเนี่ยนะครับแล้วก็ต้นต้นห้าสิบเจ็ดคือไตรมาสแรกเนี่ยราคามันสำปะหลังเนี่ยมันอยู่ที่สองบาทสองบาทห้าสิบตังค์นะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นขณะนี้หนึ่งบาทกว่าๆเนี่ยขอให้ท่านผู้ชมลองคิดตามดูนะครับว่ามันรายได้มันดีจริงหรือเปล่านี่เฉพาะมันสำปะหลังนะครับ
ครับ
ทีนี้ราคาข้าว แม้ว่าพี่น้องเนี่ยนะฮะจะเดือดร้อนจากภัยแล้งนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยทำนาไม่ได้กันเลยนะครับแต่ว่าผลผลิตเนี่ย
อืม
มันออกมาสู่ตลาดตามหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันก็น้อย
ฮะ
แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็มีมาตรการห้ามโน่นห้ามนี่นะครับนะ
ฮะ
พอพูดพอเราไล่ไปเขาก็บอกเขาไม่ได้ห้ามแต่ว่าที่ติดตามเนี่ยห้ามทำนาปรังอย่างงู้นอย่างนี้น้ำจะขาดแคลน
อืม
นะครับแล้วก็ให้ไปปลูกพวกสตรอเบอรี่หรืออะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับอาจารย์กำลังจะบอกว่าคือหมายถึงว่าราคาข้าวขนาดทำไม่ได้อย่างนี้เวลาผลผลิตออกมามันน่าจะราคาสูงขึ้นถูกไหม
ซึ่ง ถูกต้องฮะตามหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยถ้าผลผลิตออกมาสู่ตลาดมันน้อยเนี่ยอย่างที่เขา
ครับ
อย่างที่เราเห็นด้วยตาเนี่ยนะครับราคาข้าวมันก็จะสูงขึ้น
ฮะ
ทีนี้พอพูดถึงราคาข้าวเนี่ยผมก็โยงไปนิดหนึ่งเนี่ยนะครับหลังจากที่รัฐประหารเนี่ย
ครับ
ผมจำได้ว่าเขามาทางฝ่ายรัฐเนี่ยก็ออกมากระพือข่าวเนี่ย บอกว่าข้าวเนี่ยเสียหาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะข้าวดีอยู่ประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
หมายถึงหมายถึงข้าวในคงคลังใช่ไหมฮะ
ซึ่ง ข้าวในสมัยค้างสต็อกมาจากสมัยยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับท่านยิ่งลักษณ์เนี่ย
ครับ
ซึ่งมีในสต็อกเนี่ยประมาณ สิบเก้า ล้านตัน นะครับแต่ว่าเขามาโจมตีลักษณะนั้นเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราติดตามตามมาตามมาตลอดเนี่ยจะเห็นได้ว่า
ฮะ
ภัยมันแล้งเนี่ยผลผลิตออกมาสู่ตลาดน้อยตามหลักราคาต้องสูงขึ้นแต่ทำไมพอช่วงหลังๆรัฐบาลบอกว่าข้าวเนี่ยเริ่มเริ่มดีขึ้นนะหมายความว่าข้าวที่ว่าเสียสิบ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเริ่มดีขึ้นเพราะนั้นผมก็เลยวิเคราะห์ต่อตรงที่ว่า
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับข้าวไม่ได้เสียจริงอย่างที่เขากล่าวหา
อืม
นะครับเพราะนั้นการที่ราคา ข้าวเนี่ยออกมาสู่ตลาดน้อยเนี่ยเขาก็เอาข้าวที่อยู่ในสต็อกเนี่ยนะครับที่ ได้จากการรับจำนำข้าวในสมัยท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับออกมาขายด้วย
ครับ อืม
ราคาข้าวมันจึงไม่สูงขึ้นนะครับ
อืมครับ
ครับแล้วอันนี้คือกำลังจะบอกพี่น้องว่า รายได้ของเกษตรกรเนี่ยไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับแล้ว
อืม แล้ว
ผมก็เคยพูดหลายครั้งนะครับว่าการที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้มันฟื้นหรือให้มันหรือว่าเศรษฐกิจมันฟุบเนี่ยนะโดยเฉพาะอยากให้เศรษฐกิจฟื้นเนี่ยใครๆก็อยากให้เกิดขึ้นถูกไหม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เศรษฐกิจฟื้นเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับ
ต้องทำไง
พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องรากหญ้าทั้งหลายเนี่ย
อืมผู้มีรายได้น้อยว่างั้นเถอะ
ผมเรียนไปแล้วเนี่ย จะต้องมีกำลังซื้อครับท่านบรรศักดิ์
ครับ
จะต้องมีเงินอยู่ในมือแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยเขาก็บอกว่าจะใช้นโยบายประชานิยมไม่ใช้ใช้ประกันก็ไม่ใช้
อืม อืม
เคยครั้งหนึ่งจำได้ว่าสมัยหม่อมอุ๋ยเนี่ยนะครับ
ฮะ
เป็นรัฐมนตรีด้านและนารองนายกฝ่ายเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
ท่านก็พยายามจะแก้ปัญหาโดยใช้นโยบายเงินจำได้ไหมครับ
นโย
แจกเงิน
เอ่อนโยนโยบายที่อุดหนุนเงินลงไปยังกองทุนต่าง
ใช่เอ่อไม่ใช่ครับคือนโยบายแจกเงินที่บอกไร่ไร่ละหนึ่งหนึ่งพันบาทเนี่ยนะครับ
ๆอ๋ออ๋อครับครับครับ
จำได้ไหมคือเขาใช้เงินเม็ดเงินมหาศาลเหมือนกันที่แจกไปว่า
ครับ
ครอบครัวละไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้นนะครับ
อืม
ซึ่งผมก็ได้วิเคราะห์ว่าการแก้ปัญหาลักษณะนั้นเนี่ยมันการเป็นการแก้ปัญหาเขาเรียกว่าฉาบฉวยไม่ได้มั่นคงไม่ได้ถาวร
อ่า คือมันเป็นการ
เหมือนถ้าเทียบง่ายๆคือถ้าแจก แจกแจกปลาเนี่ยนะครับแต่แจกเบ็ดเนี่ยมันควรจะแจกอันไหน
ครับ อืม
นะครับถ้าแจกปลาต้มกินวันเดียวมันก็หมดถูกเปล่า
ฮะ
แต่ถ้าเราแจกเบ็ดแจกเครื่องมือแจกอุปกรณ์ให้การสนับสนุนให้ความรู้ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาได้ทำมาหากินอย่างยั่งยืนนั่นนะครับเป็นการแก้ปัญหาที่ทำให้ถาวรและมั่นคง
ครับ
และทำให้เขามีรายได้ นะครับ
ฮะแล้ว
ทีนี้
แล้วระยะระยะเวลาในการที่จะลงไปตรงนั้นเนี่ยอาจารย์เขาก็ลงไปเยอะเหมือนกันนะเป็นแสนแสนล้านเนี่ยมันไม่พอแหละ
อ่า เขาลงไปมันลงเป็นลักษณะเขาเรียกว่าไฟไม่ฟางไงพันศักดิ์
ครับ
คือเขาไม่ได้ไม่ได้แก้ปัญหาเหมือนสมัยแหมผมก็ไม่อยากจะเอ่อเอ่ยชื่อเพราะว่าคนบางคนก็ไม่ชอบแต่ว่าพี่น้องเนี่ยเขาชอบก็คือนโยบายในการแก้ปัญหาการรับจำนำข้าวก็ดีสมัยยกทักษิณท่านสมัยยิ่งลักษณ์เนี่ย
ครับ
นะครับเขาอัดเม็ดเงินไปเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ต่างมากมายอะไรถ้าเทียบกับสมัยหม่อมอุ๋ยที่อัดเม็ดเงินเข้าไปเนี่ยนะครับ
อืม แต่แต่ดูแต่ดูเหมือนว่าการอัดเม็ดเงินของหม่อมอุ๋ยเนี่ยมันจะเป็นการให้ฟรีไปก่อนใช่ไหมฮะแต่สมัยสมัยของท่านอดีตนายกทักษิณอดีตท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยก็คือว่าเอาเงินไปแลกของมา
ในสมัย ถูกต้องครับ คือสมัยท่านนายกทักษิณสมัยนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับเขาก่อนที่เขาจะใช้นโยบายอะไรเขาต้องศึกษาก่อน
ครับ
ว่าศึกษาแล้วเนี่ยนะครับเมื่อดำเนินการไปและผลผลิตออกมาเนี่ยนะเขาจะแก้ปัญหาต่อไปอย่างไรยกตัวอย่างง่ายๆเช่นส่งเสริมให้การทำการเกษตรหรือว่าผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยออกมาเขาก็นอกจากได้ผลผลิตแล้วจะต้องมีการแปรรูป
อืม
นะครับแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรและก็ให้ค้ำประกันในรายได้ของเกษตรกร
ครับ
แล้วก็เขาหาตลาดให้ เพราะว่าตามหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเรามองแล้วว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ถ้าฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลนะครับ
ครับ
เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ก็คือเราสามารถที่จะปลูกข้าวได้ปียี่สิบล้านตันเนี่ยนะครับ
ครับ
นะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเรา ปลูกแล้วถ้าเกิดรัฐบาลมีวิสัยทัศน์ทัศน์กว้างไกลมีมิตรมิตรประเทศที่เขาบริโภคข้าวเนี่ยเขาก็สามารถที่จะระบายข้าวออกจากประเทศเนี่ยนะครับ
อืม ฮะ
ทำให้ราคาข้าวเนี่ยมันสูงขึ้น ข้าวในประเทศมันก็ลดลงราคาผลผลิตในโดยภาพรวมเนี่ยมันก็จะดีขึ้น
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดประมาณว่า ผลิตออกมาแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับผมไม่ได้ว่ารัฐบาลไหนนะครับให้พี่น้องพิจารณาเองนะก็คือถ้าไม่มีวิสัยทัศน์เนี่ยนะครับคิดว่าถ้าคุณผลิตเยอะ เอ่อจะมาโทษรัฐบาลไม่ได้รัฐบาลไม่สามารถจะแก้ปัญหาของคุณได้เนี่ยนะฮะอย่ามาโทษเรา
อืม ครับ
จริงๆอ่ะรัฐบาลต้องหาช่องทางระบายข้าวนะครับเพราะในโลกนี้มันกินข้าวกันทั้งนั้นแหละครับ
อืม
แม้จะมีคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นอินเดียก็จริงแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ข้าวเราก็ยังขายได้ขึ้นอยู่ว่า
แต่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 รัฐบาลเขาก็บอกว่ามันมันมีปัญหาเรื่องของการส่งออกอาจารย์การตัด จี เอส พี ของสหภาพ อี ยู เนี่ย มัน
ก็นี่แหละครับก็คือ
จะเกี่ยวเนื่องไหมฮะ
เมื่อพูดแล้วเนี่ยเขาบอกว่าการส่งออกติดลบเนี่ยที่พันศักดิ์ได้เกินไปเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับ
ครับ
จากตัวเลขเนี่ยตัวเลขจากกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมันติดลบอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
นะครับสาเหตุอะไรครับทำไมถึงติดลบพอพูดปุ๊บเนี่ย โดยเฉพาะฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐเนี่ยนะครับก็จะออกมาว่าเป็นเพราะเศรษฐกิจโลกไม่ดีสรุปเอาง่ายๆนะครับ
อืม ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีตัวแปรอื่นๆอีกมากมายนะฮะที่ว่าเราไม่สามารถจะส่งออกได้แม้แต่ในเรื่องของประชาธิปไตย
อืมเกี่ยวด้วยเหรอฮะ
นะครับ เพราะว่า เพราะว่าในโลกนี้บรรศักดิ์ลองดูนะครับว่ามันมีเกือบสองร้อยประเทศถูกบ้า
ใช่ครับ
แล้วก็มันมีประเทศประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับเขามีการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย
อืม
นะครับประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพภาพในการทำมาหากินในการประกอบอาชีพในการสารพัดอย่างเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็น ระบบการปกครองที่เขาคิดว่ามันเลวน้อยที่สุดนั่นแหละครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อประเทศไทยเราเปลี่ยน เปลี่ยนก็คือมีการอำนาจเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาเนี่ยห้าเจ็ดเนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ
หลายประเทศเขาก็วิตกกังวลว่า นะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับประเทศไทยซึ่งเป็นจริงๆในอดีตเนี่ยมันประเทศดาวรุ่งที่ ประเทศในพัฒนาแล้วไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยเขามองว่าประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศที่ มีประชาธิปไตยมากกว่าประเทศอื่นๆในกลุ่มอาเซียนถูกว่าครับ
ครับ
นะแต่ว่าเมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับเขาผิดหวังเมื่อผิดหวังเนี่ยมันมีผลกระทบนะต่อต่อหลายๆอย่างนะฮะที่บอกว่าอ่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับนะเขาก็พยายามที่จะมองว่าไทยอ่ะเคยได้รับสิทธิพิเศษทางภาษี
อืม
หรือที่เรา จี เอส พี เนี่ยนะครับ
ครับ
นะอยากอธิบายให้พี่น้องได้เข้าใจเรื่องเศรษฐศาสตร์นิดหนึ่งคำว่า สิทธิพิเศษทางภาษีหมายความว่ายังไง
ฮะ
หมายความว่าประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยนะครับว่าจะเป็นอเมริกายุโรปญี่ปุ่นก็ดีเนี่ยเขาเคยให้สิทธิพิเศษกับผลผลิตทางการผลผลิตของไทยที่ส่งไปขายยังประเทศของเขาเนี่ยได้รับส่วนลดภาษี
ฮะ
นะ ลดส่วนลดภาษีเพื่ออะไรครับเขาก็มองว่าเพื่อให้ สินค้าไทยเนี่ยได้เข้าไปในประเทศเหล่านั้นเนี่ยนะครับง่ายขึ้นแล้วก็ราคาถูกเพราะนั้นเขาก็ต้องการสินค้าเนี่ยจากไทยมากขึ้นในที่สุดเนี่ยมันก็จะสะท้อนมายังพี่น้องที่ผลิตใช่ไหมเขาผลิตตอบสนองเข้าไปรายได้ก็เข้าประเทศเพื่อเงินมาพัฒนาประเทศ
อืม ครับ
แต่ในขณะเดียวกันมันจากเมื่อพูดตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับในรัฐบาลเก่าๆนี่ก็พยายามที่จะไปทำ เอฟ ที เอ หรือที่เราเรียกว่าการค้าเสรี
ข้อตก ข้อตกลงการค้าเสรี
อาจจะเป็น ในกลุ่มหรือว่า สองประเทศนะครับโดยทั่วไปเราเราก็ทำหลายประเทศนะสมัยท่านทักษิณและสมัยท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยก็พยายามจะทำ เพื่อให้ได้เปรียบกับประเทศอื่นเพราะประเทศอื่นไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเนี่ยอินเดียเขาก็ได้รับสิทธิ์ตัวนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วเขาก็ ก็ส่งไปขายในตลาดเดียวกันนะครับถ้าเราถูกตัด
ครับ
จี เอส พี แล้วเนี่ยนะราคาสินค้าไทยเราก็แพงขึ้นแพงขึ้นเขาก็จะผู้บริโภคเขาย่อมเลือกซื้อสินค้าที่ที่มีคุณภาพใกล้เคียงกันแต่ราคาถูกกว่าเนี่ยครับนี่คือความหมายคำว่าตัดสิทธิ์ จี เอส พี ครับ
อืมเขาก็เลยนำเข้าจากประเทศไทยน้อยลง
ใช่ครับแต่ว่ารัฐบาลฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็จะมองว่าเป็นเพราะเศรษฐกิจโลกไม่ดีจริงๆในภาพรวมตอนนี้เศรษฐกิจโลกก็อาจจะมีผลกระทบก็คือจากที่
อ๋อ
ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยคือกองทุนการเงินระหว่างประเทศได้วางว่า มันจะโตทั้งทั้งโลกนะครับจะโตประมาณ สองจุดเก้า แต่ตอนนี้ปรับลดมาอยู่ที่ประมาณ
ฮะ
สองจุดหก
อืม
นะครับก็คือบางประเทศอาจจะมีปัญหาจริงแต่ว่า ผมว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับมันเกี่ยวข้องกับในเรื่องระบบการปกครองในเรื่องของประชาธิปไตยด้วยค่อนข้างสำคัญนะครับ
อืมนี่
สาเหตุอย่างนี้ขออยากจะเสริมนิดหนึ่งนะฮะอย่างอย่างยุโรปเนี่ยนะฮะพันศักดิ์
ครับ
เป็นประเทศเขาเรียกว่าประชาธิปไตยจ๋านะนะครับ
ฮะ
เขามองว่า ประเทศไทยเนี่ยนะต้องรีบเร่งคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็ว
อืม
นะครับเพื่อเราจะได้ ทำมาค้าขายระหว่างกันให้ดีขึ้นเขาก็เลยยกเคสเช่นในเรื่องปัญหาแรงงานเห็นไหมครับ
ครับ
ผมว่าส่วนนี้มันก็เกี่ยวข้องนะเราอาจจะละเมิดสิทธิแรงงานอาจจะมีอยู่นะแต่ในขณะเดียวกันผมว่าในเบื้องเบื้องลึกๆเนี่ยนะครับผมเขาผมผมว่าเอาข้อนั้นนะมันมาผลักดันแล้วก็มามาอ้างว่าที่จะลดตัดสิทธิ์จากนู้นนี่นั่นเนี่ย
ฮะ
ผมว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องประชาธิปไตยเหมือนกันนะครับ
อืมแล้วอย่างนี้ถ้าถ้าเกิดว่าเราประกาศตัวว่าจะเดินเข้าสู่ประชาธิปไตยเร็วขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐการส่งออกของเราจะดีขึ้นไหมอาจารย์
คือการประกาศนี้มันต้องชัดเจนจากไม่ใช่ว่าโฆษกมาพูดอย่างเดียวแต่ว่าในร่างนนทั้งหลายเนี่ยจากที่เราศึกษาเนี่ย
ครับ
นะมันมีหลายมาตราที่มันมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราบอกว่าประชาธิปไตยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันจะทำให้ทุกอย่างที่มันตึงเครียดเนี่ยนะครับ
ฮะ
มันจะผ่อนคลาย
อืม
นะครับมันผ่อนคลายประเทศเหล่านั้นก็จะมีความมั่นใจ อย่าลืมนะครับนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนชาวไทยหรือนักลงทุนต่างชาติเนี่ยนะครับ
ฮะ
การที่เขาจะไปลงทุนที่ไหนเนี่ยเขาไม่ได้เอาเงินแค่ล้านสองล้านไปลงทุน
ครับ
เขาเอามาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านมาลงทุนเพราะฉะนั้นระบบเศรษฐกิจในเรื่องกฎหมายในเรื่องอื่นๆเนี่ยมันจะต้องชัดเจนนะครับและโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ นะครับเพราะเขาลงทุนเนี่ยเขาไม่ได้ลงทุนแค่ปีสองปีถูกป่ะ
ฮะ ใช่มันต้องเป็นการลงทุนระยะยาว
ก็ดู ดูนักลงทุนญี่ปุ่นสิครับมาลงทุนในบ้านเราอ่ะในอดีตเนี่ยนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ฮะ
นะแต่ปัจจุบันนี้ถอนทุนเยอะเอ่อถอนย้ายฐานการผลิตเยอะนะครับ
ครับ
นะ ย้ายฐานการผลิตไปข้างๆประเทศเราเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพม่ากัมพูชาเวียดนามเหล่านี้นะครับเพราะเขาย่อมมองนะครับว่าถ้าเกิดลงทุนไปแล้วอะไรที่มันไม่ชัดเจนอะไรที่ตรวจสอบไม่ได้นะผมก็ไม่อยากจะเอ่ยถึงนะว่าฝ่ายไหนตรวจสอบไม่ได้
อืม ครับ
นะครับพี่น้องก็ทราบด้วยโดยตนเองอยู่แล้วนะครับ
อืม
นะพอตรวจสอบปุ๊บมันจะพูดว่าโปร่งใสทุกอย่างทุกอย่างถูกต้องห้ามพูดอย่างเงี้ย
ฮะ
นะครับมันเขาก็มีความวิตกกังวลเขาเลยไม่อยากจะมาลงทุนที่บ้านเราเขาก็เลยย้ายฐานอย่าง ดีทรอยต์เนี่ยนะครับแต่ก่อนสมัยท่านนายกทักษิณก็คือจะมาอยู่ที่ประเทศไทยใช่ไหม
ครับ
นะครับลงทุนเป็นหมื่นล้านแต่ตอนนี้เขาย้ายฐานไปอินโดนีเซียแล้วอ่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจะดึงเขากลับมายากครับก่อนเนี่ยลงทุนในบ้านเราใช่ไหม
ครับ
นะครับเมื่อไม่นานมานี้เขาก็ย้ายไปที่อินโดนีเซียนะครับ
อืม
ซึ่งลงทุนเป็นหมื่นล้านการลงทุนหมื่นล้านเนี่ยมันสร้างให้คนมีงานทำอ่ะมหาศาลแล้วก็วัตถุดิบที่เอามาผลิตอ่ะผลิตรถยนต์เนี่ยนะครับและประกอบส่วนประกอบต่างๆเนี่ยมันมหาศาลใช่ไหม
ครับ ครับ
มันทำให้คนอ่ะมีงานทำเกิดรายได้นะครับนะการเป็นอยู่ก็ดีขึ้นเงินตัวนี้มันก็จะวิ่งกลับไปยังรัฐบาลในรูปของภาษีถูกเปล่า
อืม ครับ ครับคืออย่างนี้อาจารย์จากกรณีที่ ธนาคาร ที เอ็ม บี นะฮะที่มีการประกาศลดดอกเบี้ยลงมาเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยทั้งๆที่ดอกเบี้ยนโยบายนั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมัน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 ส่งสัญญาณให้เห็นอะไรไหมอาจารย์
คือพันศักดิ์จะถามว่ามันมีผลสะท้อนยังไงไม่ใช่ใช่ไหมฮะเงินฝากเนี่ยเหลือ
ใช่ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เงินกู้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
นะเพราะนั้นเราเห็นส่วนต่างใช่ไหม
ฮะ
คือถ้าวิเคราะห์ต่อก็คือธนาคารนี้นะครับนะเขามองว่าที่ผมติดตามนะเขาบอกว่าสาเหตุที่ลดอย่างนี้เนี่ยเพื่อให้สิทธิ์กับผู้บริโภคหรือผู้ที่ถือบัญชีธนาคารนี้นะในการโอนเงินนั้นไม่ต้องเสียค่าค่าค่าโอนถูกว่า
ครับ
นะครับค่าโอนระวางธนาคาร
แต่มันเป็นมันแต่มันเป็นดอกเบี้ยเงินฝากนะ
ใช่ครับก็คือเขามองว่านี่นี่ผมอธิบายเหตุผลของธนาคารที่เขาออกมาให้ข่าวก่อน
ครับ
แต่ทีนี้ในทางในมุมมองในด้านเศรษฐกิจเนี่ยมองว่าเงินเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะปล่อยสินเชื่อคือเงินมันล้นแบงก์อ่ะพูดง่ายๆนะครับ
อืม ครับเงินล้นธนาคารแล้วไม่ไม่ยอมปล่อยกู้
ล้นธนาคาร นะครับพอล้นธนาคารปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะ
เออ
จะจะลดภาษีเหลือศูนย์หมายความว่าขนาดศูนย์เปอร์เซ็นต์ใครอยากจะฝากล่ะครับ เขาก็ไปฝากธนาคารอื่นที่มีค่าผลตอบแทนมากกว่านี้ใช่ไหมแต่ธนา
อืม อืมก็คือเจตนาก็อยากจะให้คนถอนเงินออกมาไปเอามาใช้ในระบบว่างั้นเถอะ ถูกไหม
โดยโดยทั่วไปประชาชนเขาย่อมเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดมันใช่นะครับก็คือสมมุติว่าผมฝากธนาคารนี้นะฮะสมมุติว่าผมฝากแล้วดอกเบี้ยผมศูนย์เนี่ยผมจะไปเก็บไว้ทำไมครับ
ครับ อืม
ผมก็ต้องถอนมาไปไปไปฝากธนาคารอื่นหรือว่าไปทำธุรกรรมด้านอื่นที่ให้ได้ผลตอบแทนมากกว่านี้
อืม ครับครับ
ใช่ไหมฮะ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับโดยหลักเนี่ยลักษณะนี้เนี่ยผมผมผมวิเคราะห์ดูเนี่ยมันจะว่าเป็น inflation มันไม่ใช่นะ inflation คือเงินเฟ้อติดลบด้วยทุกวันนี้นะครับ
ครับ
แต่จะว่าเป็น deflation ก็คือเกิดการฝืดเคืองมันก็ไม่ใช่เพราะเงินมีอยู่ในธนาคาร
อืม
นะครับแต่ว่าคนทุกวันนี้เขาไม่ใช้เงิน ท่านจักทราบไหมฮะทำไมคนเขาไม่อยากใช้เงินตอนนี้
ที่ที่ ไม่ใช้เงินเนี่ยเพราะอะไรจะถามอาจารย์อยู่พอดี
ที่เขาไม่ใช้เงินเพราะเขาไม่มีความเชื่อมั่นต่อระบบเศรษฐกิจไงครับ
คือในการลงทุนใช่ไหมฮะ
ทั้งในการจับจ่ายใช้สอยด้วยนะครับ
อ๋อ
คือประชาชนเขาไม่เชื่อมั่นนะฮะเขาจะต้องจับจ่ายในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น
ครับ อืม
เขาจะไม่จับจ่ายในสิ่งที่ว่าเหมือนสินค้าทั่วๆไปถูกป่ะ
อืมอืมหมายถึงว่าสินค้าที่ฟุ่มเฟือยเมื่อก่อนที่เคยซื้อก็ไม่ต้องซื้อแล้วก็คือเก็บเอาไว้ก่อนเพราะเกิดความไม่มั่นใจเกิดขึ้น
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ ถูกต้องครับ เพราะเขาไม่มั่นใจในอนาคตไงว่ารายได้จะเป็นยังไงมันสอดคล้องกับที่ ดรธนวัฒน์พลวิชัยเนี่ย ผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจมหาลัยหอการค้าไทยเนี่ย
ครับ
ซึ่งซึ่งท่านออกมาแถลงครั้งนี้เนี่ยผมขอชมนะว่าท่านท่านกล้านะท่านพูดตรงไปตรงมาบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยนะมันแย่
อืม ฮะ
นะแล้วก็
หนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น
ความเชื่อมั่นทุกตัวเนี่ยลดน้อยถอยไป
อืม
นะครับซึ่งมันสภาพกับตรงกับความเป็นจริงนะครับอันนี้ท่านที่มอนิเตอร์ฟังอยู่นะครับอันนี้เราพูดถึงหลักความเป็นจริงจากพี่น้องประชาชนจริงๆเขาเดือดร้อนจริงๆนะครับ
ครับ ฮะ ก็ก็อย่างที่ที่ที่ผมบอกครับว่าอย่าง ท่านธนวัฒน์พลวิชัยที่ที่แถลงออกไปเนี่ยนะครับประชาประชาชนตอนเนี้ยเอาเป็นหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทต่อครัวเรือนเนี่ยมันก็บ่งบอกให้เห็นแล้วว่าสภาวะเศรษฐกิจนี้มันย่ำแย่ลง คนก็ไม่กล้าลงทุน
คือ คือบรรษัทครับไอ้หนี้ครัวเรือนเนี่ยจริงๆนะผมก็อยากจะอธิบายเพิ่มเติมสักเล็กน้อย
ครับ
นะครับคือโดยทั่วไปประชาชนที่เขาไม่มีมีรายได้น้อยหรือว่ารายได้ปานกลางเขาจะอยากได้รถสักคันอยากได้คอนโดสักห้องอยากได้บ้านสักหลังเนี่ยต้องไปกู้ถูกว่า
ฮะ
แล้วเขาก็คำนวณตัวเลขตัวนี้มาเป็นหนี้ครัวเรือนนะครับแต่ในทางเศรษฐศาสตร์นะผมวิเคราะห์ว่า การที่เขามีทรัพย์สินอาจจะรถหนึ่งคัน หรือบ้านหนึ่งหลังมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน หรือทำอย่างอื่นเนี่ยเราต้องไปคิดมูลค่าตรงนั้นด้วย เราไม่ได้มาคิดว่าแค่เป็นหนี้เป็นหนี้แต่ว่าไอ้ไอ้ปัจจัยตัวนั้นนะครับ ก็คือพวกไอ้รถยนต์หรืออะไรพวกนี้เขาเขาซื้อมาเขาไม่ได้มาขับเล่นนะครับเขาซื้อมาเป็นประกอบอาชีพ
อืม
นะมันทำให้ก่อให้เกิดรายได้จริงๆอ่ะผมว่ามันน่าจะต้องคิดตรงนั้นด้วย ไม่ใช่คิดเฉพาะว่ากู้มาเท่าไหร่และรวมและเป็นหนี้ครัวเรือนมากขึ้นนะครับผมว่ามันมันไม่สะท้อนตามความเป็นจริงนะครับ
ครับ ครับนี่หนึ่งว่าไตรมาสนี้ต่อไปนี้เนี่ยจะเรียกว่าไตรมาส ไตรมาสสามใช่ไหมฮะ
ยังอยู่ในไตรมาสที่สองนะบรรศักดิ์เพราะว่า
ฮะ
มันจะมันสองย่างไปสามนั่นนะครับ
ครับเอาเอาไปว่าไตรมาสสามนี้เนี่ยในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้อาจารย์มองมองยังไงฮะโดยสรุปครับ
คือโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับถ้าประชาชนเนี่ยนะยังขาดความเชื่อมั่นนะครับนะต่อระบบการปกครองก็ดีต่อระบบเศรษฐกิจก็ดีแม้แต่หลายๆอย่างเนี่ยนะครับที่มีผลสะท้อนในทางลบเนี่ยจริงๆผมได้มีข้อมูลในทางลบเยอะแต่ด้วยพันศักดิ์เนี่ยนะครับมีเวลาจำกัดเนี่ย
ครับ
ผมมองว่ายังไม่กระเตื้องขึ้นนะครับ
อืม
สาเหตุไม่กระเตื้องขึ้นยังไงผมให้มองที่ถึงการบริโภคคือตัว C นะฮะให้มองถึงการลงทุนนะครับและให้มองถึงการส่งออกที่ติดลบมันมีตัวเดียวที่กระตุ้นอย่างตอนนี้คือตัว
ฮะ
G ถูกป่ะครับก็คือค่าใช้จ่ายของรัฐบาล
ครับ ใช่
รัฐบาลพยายามที่จะอัดงบเม็ดเงินเข้าไปในสู่ระบบโครงการใหญ่ๆนะแต่ว่าถ้าประชาชนขาดความเชื่อมั่นนะสมคิด
ครับ
factor ก็เถอะนะผมว่าไม่มีทางที่จะทำให้เศรษฐกิจผงกตัวขึ้นได้
อืม
เพราะผมเคยเรียนไปแล้วเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัว W หรือจะเป็นตัว V หรือจะเป็นตัว L
ครับ
ท่านมองเห็นนะถ้าถ้าเป็นตัวตัว V คือมันลดลงแล้วก็มันก็รีบขึ้นถูกป่ะ
ฮะ
ถ้าถ้าเป็นตัว W ก็คือมันค่อยๆลงแล้วก็พอลงต่ำสุดมันก็ค่อยๆขึ้น
ขึ้นขึ้นลงลง ครับ
แต่ผมมองว่ามันจะเป็นตัวเรามากกว่านะครับคือมันลงแล้วมันสลบนาน
คือ L คือพอลงแล้วลาบไปเลย อืม L นี่พอมันลงแล้วมันก็มันก็อยู่ในระระดับเดียวกันไปหมดเลย
ฮะมันซึมนานนะครับคือเศรษฐกิจฟื้นตัวเพราะว่ามันมันแค่ตัวเดียวนะฮะคือตัว
มันไม่ขึ้น
G นะครับส่วนตัว
อืม
C ตัว I คือคือการบริโภคคือการลงทุนและการส่งออกมันยังติดยังมีปัญหานะครับ
อืมเรียก
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะยากที่จะมันผงกตัวขึ้นนะครับมันผมจึงรู้ว่าเศรษฐกิจมันจะซึมยาว
ครับ
และรัฐบาลเนี่ยจะต้องจะต้องพยายามที่จะ ทำตามรถแมพนะคือยังไงคุณก็ต้องเดินตามรถแมพถ้าเกิดคุณเลื่อนนู่นเลื่อนนี่อีกแล้วก็ทุกอย่างไม่โปร่งใสเนี่ยนะครับผมคิดว่าประเทศไทยไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะครับ
ฮะ ครับเอาละครับอาจารย์ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์พยนต์ Surinjamlong มากๆเลยนะครับที่ให้ข้อมูลในด้านเศรษฐศาสตร์นะครับเพื่อ
ครับ
ให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับทราบนะว่าเอ๊ะช่วงเศรษฐกิจมันไม่ดีไม่ดีมันไม่ดีเพราะอะไรยังไงเนี่ยนะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ นะขอบคุณนะขอบคุณท่านอาจารย์พยนต์นะครับอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับก็ท่านที่ทราบมาแล้วนะฮะว่าเศรษฐกิจมันดีขึ้นจริงหรือไม่แต่อาจารย์พยนต์บอกว่าจะเป็นตัว
สวัสดีครับ
L ตัว L คือเวลามันลงมันจะลงลาบไปนะฮะถ้าเป็นตัว W W นะฮะมันขึ้นแล้วมันลงขึ้นแล้วมันลงนะครับถ้าเป็นตัว V พอมันลงมามันจะขึ้นนะครับมันขึ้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 นตลอดแต่วันนี้นะฮะธนาคารแห่งประเทศไทยเองเขาก็รายงานมานะครับบอกว่าเศรษฐกิจในไตรมาสหนึ่งของปีนี้นะฮะบอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเศรษฐกิจดีญี่ปุ่นดีนะฮะโซนยุโรปนี่ดีญี่ปุ่นดีญี่ปุ่นบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่แต่ว่าทำไมประเทศไทยของเรานะครับมันยังถึงอยู่ระดับเขาเขาเรียกว่า ตะเงือกหัวขึ้นเขาว่างั้นนะครับแล้วก็ประเทศคู่ค้าโดยรวมนะฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะฮะแต่ว่าประเทศไทยนั้นยังดำน้ำกันอยู่เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับอัตราเงินเฟ้อนะของโลกทรงตัวระดับต่ำแต่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นบอกว่าอัตราเงินเฟ้อของประเทศไทยนั้นอยู่ลำดับบวกขึ้นนะครับก็จะทำให้ในสภาวะเงินเฟ้อนั้นดีขึ้นถามว่าวันนี้เนี่ยมันจะดีขึ้นจริงหรือไม่นะครับการใช้จ่ายผลิตมวลรวมของประเทศไทยการเก็บภาษีของกรมสรรพากรการเก็บภาษีของกรมศุลกากรนะการเก็บภาษีของกรมสรรพสามิตนะซึ่งก็ได้รายงานให้ท่านผู้ชมทราบเป็นระยะระยะไปแล้วนะครับว่ามันมีการขาดดุลอยู่คือการใช้จ่ายภายในประเทศเองเนี่ยนะฮะก็ยังมีน้อยอยู่นะครับมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจนั้นมันโตข้างเดียวมามีค่าใช้จ่ายทางด้านการท่องเที่ยวมาทางด้านเดียวเท่านั้นเองแต่ส่วนการการส่งออกนั้นยังติดลบอยู่ขนาดถึงปีนี้นะฮะขณะนี้เวลานี้นะสิบสามจุด สิบสาม ลบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ส่งออกนั้นลบจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจที่อยากจะนำเรียนให้ท่านได้รู้นะครับว่าเช้านี้ก่อนที่จะเดินทางไปทำงานนะครับก็พกเงินติดตัวกันเอาไว้เยอะหน่อยละกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะจับจ่ายใช้สอยกันช่วยรัฐบาลสักนิดหนึ่งนะครับแต่จะหาว่าเรานะฮะมาบอกว่านำเสนอในเรื่องเศรษฐกิจที่มันไม่ดีไม่ดีนะอันที่มันดีไม่นำเสนอ ก็อันไหนที่มันดีฮะเราก็สนับสนุนให้การใช้จ่ายของภาคประชาชนนั้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอันไหนที่มันไม่ดีเราก็พยายามที่จะไม่นำเสนอแต่วันนี้ต้องคุยเรื่องจริงให้กับประชาชนนั้นได้รับทราบกันนะครับ